ไหน
เอาก็ว่าจังสัน
มึงเป็นผู้ชายมึงต้องออกหน้า
ตบปาก
เอา ตัวปากกูให้หนังมาเนี่ย
เป็นภาษาแม่มันติดกูแรงไหมบ้านเล่นกับมึงอยู่เนี่ย
โอ้ยบักอาเอ้ยโอ้ยอีอาโอ้บักอาเอ้ย
ตึกใจกูเถอะวะ
เครื่องห่านมึงเรียนเป็นพ่อชาย
โอ้กูเป็นภาษา
มึงจนเป็นสร้างเท่านา
เป็นสร้างเท่านาพร้อม
ถูกต้อง กู
ถ้าเป็นคนธรรมดากูก็ยากเยอะเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
กูย่างยากเดี๋ยวนี้กูเหนื่อยเดี๋ยวนี้
กูน่ะเป็นแม่ยิ่ง
ผมมึงเป็นผู้ยิ่ง
กูทางสร้างเท่าหลัง
จี ผู้ยิ่งพอสมิติ
เฮ้ยบ้านสูกันมันกูนี่ละ เอามึงห้องให้หยัง
นั่นแกงเถอะเนาะ อ้าวองค์เหนือหัวมายืนถามมึง
ไปไหม
<coughs> ขอถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์ เอาองค์เหนือหัว องค์เหนือหัวพระสมิติมาเพิ่งเลย
โอ้นี่เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าโกโนไม้ไผ่มาจากดาวแดนไหน
เป็นลูกชายของยายจอมสวนพระยาค่ะพระองค์
อ๋อแสดงว่าเจ้านี่ไม่ใช่ลูกใครเหล่าเต้าและก็ไม่เคยเล่าใคร แสดงว่าเจ้านี่ถวายบังคมเรารู้จักว่าเรานี่เป็นใคร
รู้แต่ว่าพระองค์เป็นเจ้าเหนือหัวพระยาค่ะ
เจ้าเหนือหัว
แต่เจ้าเหนือหัวนี่แปลว่าอะไรพระยาค่ะ
โอ้โหเจ้าเหนือหัวกระเหานั่นเนี่ย
เป็นตะขั้นหรือว่า อะไรอีกคำหนึ่งละพะยาค่ะ
ว่า
มีเจ้าเหนือหัวเจ้าแผ่นดินละแปลว่าอะไรพะยาค่ะ
ก็ใส่เดือนนั่นเนี่ย
เหาใส่เดือน
เตะ ถามเน่ให้ถามเน่นี่นำตูนามวยนาหรือ
ครับ ไม่ได้ไปนาไม่ได้ไปไร่ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละมาหาพระองค์นั่นแหละพะยาค่ะ
อ้าวสงสัยไม่รู้เขมรเตะเตะเตะ
เอา เหนือหัวเคยกุฏิมัน
เอาก็อยากทดสอบว่ามึงเก่งบ่
ก็
เจ้าเตะข่อยเฮ็ดหยัง
เอาพระองค์บอกให้มองฉันเตะว่าหันนี่พะยาค่ะ
บ่แมนเตะเตะนี่แปลว่าบ่แมนภาษาเขมร
เอาเป็นคุณมิน เอาไผ่นี่
เป็นทหาร
ทหารนั่งลง แม่มันเห็นไหวก็สามเทียสี่เทีย นั่ง ว้าว
เป็นยัง
สนมเมืองนี้มีแต่จอยกับอ้วน หุ่นไม่เกิดกันเลยเมืองเนี้ย อีหนึ่งกับอ้วนปวดอีหนึ่งกับจอยปวดด้วยว้าว ทหารกระเทยก็มี
อ้าวเจ้าคือหู้จัก
เวลามันฟ้อนมันทำมืออย่างนี้ สร้างคุณกันนี่
มีหยัง
ทหารขี้เหล้า แต่วันนี้มันไม่เมาหรอกเพราะว่าเพลงมันเพิ่งกลับขึ้นมาเขาให้โอกาสมันคนนี้ พร้อมกับแม่พญา นี่ละกันคู่เนี่ยซ้ำเติมพ้นตัว ขอถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์
แม่นท่านมีเรื่องอะไรกับเราเด้อ
หม่อมฉันว่าจะ
เนี่ย คือว่าย่ายจอมสวนก็เป็นผู้จังสี่
มาอย่างก่อนแม่
มาขอพระธิดาไก
มันแลนหัน
คือเป็นโซ่สีเขียวๆเอิ่ม
สอน
ลูก
บัดหนึ่ง
ไป
สั่นพระบิดอน
เอาไม่อย่างเลย
ส่ง มันคือส่งเป็นตายานเนี่ย
ไปแม่ไปมาหอดแล้ว
เรื่องขอเป็นตายานเป็นตายาน
ย่านบ่ย่านเขาก็ต้องเข้าไปแม่
มาดอนมา
เพื่อกองดีไว้
นั่งใจเถิด
เอา นั่งใกล้กับคุยกันเจ้าแม่
ถวายพระพรพระองค์
ยายจอมสวน
เพคะ
แม่นท่านมีเรื่องอันใดจังไดมาขอเข่าเฝ้ารอในยามนี้ล่ะเหรอ
อันตัวตนฉันขอลงเกินถวายว่าการที่มาวันนี้มีของดีมาฝากท่าน ขอถวายต่อท่านพระองค์เจ้าผู้นางเมือง แล้วจึงย่อเอาขึ้นผลหมักแตงผาขาวหอขอพระองค์รับไว้เป็นบุญหนุนใส่หัวในทอนพระองค์
ยายจอมสวน
เพคะ
ที่เจ้านำห่อผ้าขาวนี่มาถวายแกเรา เจ้าต้องการสิ่งใดเจ้าลองบอกมาเบิ่งดู
อันที่มาวันนี้ หมากแตงผ่าขาวหอ หวังสิ
ไม่อย่างแม่
แม่ที่สั่นเลย
เจ้าสิสั้นไม่ยังจะเป็นไข่ทีเดียวนี้ เล่าไปยัง
อย่า
อ้าว แม่นมีหยังกับเบาๆเดี๋ยวนี้ อ้ำอ้ำเอิงอยู่ได้เว้ย
หวังสิขอลูกท่านไก่สอนหน่อยนอเมืองเจ้าค่ะ
สีมาขอไก่สอน
เพคะ
เอ ยายจอมสวน ที่เราเคยได้ยินมานั้น ยายมีเพียงแค่ลูกสาวนั่นก็คือนางแพง แล้วยายสิมาขอพระธิดาไก่สอนไปให้กับไผกันละเหรอยาย
ไปให้หลานชาย ลูกของนางแพงนั่นก็คือเท้าเต่าเพคะพระองค์
ขอให้หลานไส้
เพคะ
เท้าเต้า
เพคะพระองค์
ปัดโท บางอา เจ้าสร้างใจหานกล้ามาจ้าแนวบอแมนแท้ภาษาแต่งรอยโตมาขอแก้วนอเมือง ยายจอมสวน เจ้าคิดว่า เจ้าทำถูกแล้วแม่นบ่ฮะ หลานไส้ของเจ้า มันเป็นเต่าเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานชั้นต่ำเบิ่งพระธิดาไกรสอนของเราดู เป็นถึงนอเนื้อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนเก่าคนแก่ของเรา แล้วเรา สิบกล้าสร้างตันหัวเจ้าเป็นบ่ฮะ ได้ คนท้องคนเทียม รีบคุมโตยายจอมสวนแล้วกระสอโตนั้น ไปคุ้มขังประเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆก่อนเพคะเสด็จ
โอ้
ฟังยายจำสวนเว่าเหตุผลก่อนเพคะเสด็จพี่
ไอ้สีซอยเขาแล้ว
ไม่ได้กูสูนเหรอ
ปลาไปแม่
พระองค์เอ๋ ให้เจ้าคุณ กา ไอยกา ผู้ตอย ตา เรื่องที่ทำในเมื่อนี้ บอกควรแต่ยังแน่นอน เรื่องหลานสาย อยากได้สอน จึงได้อ่อนขึ้นมา โปรดเมตตาหลานฉัน อย่าว่ามันเป็น บ้า เป็นสัตว์สาจริงแท้ แต่ใจนั้นหมาย จึงเอาความน้องขึ้นเฝ้า พระองค์เจ้าดอกโพ มือ พระองค์เอ๋ย คิดว่ามันเป็นเรื่องความหาของคนสา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ยายจอมสวน มันจะเป็นความหักของคนใดจังใดกันล่ะฮะ ในเมื่อลายไส้ของเจ้ามันเป็นเต่า เป็นสัตว์สั้นต่ำ พระธิดาของเรา อยู่สูงเทียมฟัง ยายจอมสวน เจ้าคิดไม่บังเด้ออีสองตัวนี้มาบอกยายเลยแต่เฮ้อ
บุญพลาน้ำพัน ไปด่วนมาคือ ไทยวัตีคำตาล ฉันยอมถูกประหาร ขอเพียงได้ ลูกไผ่ แม้นเป็นความนอทนอาย ยอมตายทิม บ่ห่วงเลยเอ้ย พระองค์เอ้ โปรดเมตตาหม่อมฉัน ขอเพียงแต่ว่า ให้พระองค์ยกพระธิดาไก่สอน ให้กับเต่าเต่าหลานของหม่อมฉันหน่อยเพคะ
ยายจอมสวน เรื่องยกพระธิดานั้น เราคงยกให้ยายเป็นไปไม่ได้ดอกเว้ย แต่ว่า ความผิดในครั้งนี้ เราจะให้อภัยยายเป็นเถื่อสุดท้าย แต่ว่า นับตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป
1 2 3 4
เมื่อหน้าผาเหี่ยวอย่างไรเหรอ
เอาบอกให้นับแต่มือนี่เนาะ
อย่าไปสอนความอื่น
สู้สองตัวนี่ก็คือกัน
เอา
ป้าโถ
ไม่รอด เอาไม่รอด
กูไอ้มึง
เออ
อีนี่แม่มึง
เออ
มึงสิมาเอิ้นมึงตู่โตโตงไหน
แล้วแต่แล้ว แต่ขนาดไม่ใช่เอเป็นแม่กูบักหลายยังได้วายกูก็แล้วกันภาษาซ้ำสูงก็ได้วายกูเถอะ
เป็นหยัง
กูเป็นกษัตริย์
เมียนกี่รอด
มึงอย่าไปออกฉากแรกกันแล้วกันมึงได้วายกูแท้ กูเป็นพระเอก
นับตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป เราจะขอสั่งห้ามเจ้า เขาได้มาเข้ามาในเขตพระราชฐานของเรา เป็นอันเด็ดขาด
พะยะค่ะ
ถ้าหาก สู ฝ่าฝืนเข้ามาแล้วก็ โอ้จะสั่งตัดหัวสูทั้งครอบครัว คุณทองคุณเทียม
แม่กลับบ้านเอาแม่
รีบนำตัวพวกมันออกจากเขตพระราชฐานเฮาบัดเดี๋ยวนี้
พระองค์ ทรงบังอันนี้ก่อนพระเจ้าค่ะ หอผ่าย่ายอมสวนมีแสงทองส่องออกมาป่านทองพระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นความจริงหรือ ท่านเอามาเรื่อง
แม้นแล้วพระองค์
เอามาเฮสี เบิ่งดู ห่อผ้าขาวที่ยายจอมสวนกับหลานไส้นำมาถวายแกแล้ว มันเป็นก้อนทองคำนี้ดี ท่านเอามาเรื่อง
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้น ท่านรีบเตรียมโต แล้วนำเล่า ตามยายจอมสวนไปบ้านบัดเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ยายแหลมยายแหลมอยู่ไหน
พระองค์ทรงลองยายแหลม
เยลำที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี พอตุ้มต้องอาแต่งยงเรื่องกายอาชักแถวเรียงกายมาจะดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพี่ก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี กลางคืนนะต้องมายืนระเรงแต่ได้รำทำเพลงตามจังหวะดีๆ ถ้าชายจะเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่จะขึ้นละกี่กระตัง โอ้ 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 ฮะโอ ฮะโอฮะโอฮะโอโอ ย ลุกขึ้นมาเด้ออีแม่เด้อ ช่วงนี้ขอดูเอวด้านหน้าเวทีกันแล้วกันฮะ บัดนี้ยายแหลมแกลาวผมยาวสีขาวเกาจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดมีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจวแววสะใจใครจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ช่วงนี้ขอดูเอวด้านหน้าเวทีก็แล้วกันฮะ ใครมีของดีงัดออกมางัดออกมา บัดนี้ยายแหลมแกลาวผมยาวสีขาวเกาจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดมีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงให้เจ้าแววสะใจใครอยากดูก็ไปดูหมอลำขวัญใจแฟนแฟนเด้อพี่น้องเด้อ